กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเรียลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของโลก 1 ทศวรรษแห่งความดี 10 ปีแห่งความยั่งยืนสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 10 ที่ได้ทำการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่สามเณรทั้ง 12 คนไปเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมา โดยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 10 นั้น ได้ทำการคัดเลือกยุวชนจากผู้สมัครกว่า 5,800 คนทั่วประเทศ จนได้ว่าที่สามเณรเพื่อเข้าร่วมบรรพชาจำนวน 12 คน ร่วมเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา 1 เดือน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยตลอด 4 สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้บารมี 10 หรือทศบารมีของพระพุทธเจ้า และหลักธรรมคำสอน ภายใต้แนวคิด รัก เรียน เพียร ให้ โดยมีเป้าหมายสู่คุณค่าความรักอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ ความรักจักรวาลโดยคุณกมลนันท์เจียรวนนท์โสพลพนิษฐ์รองประธานมูลนิธิธนินท์เทวีเจียรวนนท์ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ก็ท่านประธานธนินกับคุณหญิงเทวี ก็ได้ก่อตั้งมูลนิธิธนินเทวีเจรวนนท์รวมไปถึงมูลนิธิพุทธรักษาเพื่อที่จะช่วยเด็กๆได้โตมาเป็นคนดี คนเก่ง และคนมีคุณธรรม ให้กับประเทศชาติแล้วก็สังคม ก็ทางมูลนิธิก็ขอร่วมแสดงความยินดี แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเยาวชนทั้ง 12 คนด้วยนะคะ 10 ปีของโครงการสามเณรที่ผ่านมา เราก็ได้สร้างเด็กดี เด็กมีคุณธรรม แล้วก็เด็กที่เก่งเพื่อสังคมเรากับประเทศชาติของเรา ก็หวังว่าโครงการนี้จะได้ดำเนินต่อไปอีก 10 ปีค่ะ
ร่วมติดตามรับชม และให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง 12 คนได้ ตลอด 1 เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2567 ทางช่อง True Vision HD 119 หรือช่อง 333 และ TrueID นะครับ